พัดลมระบายความร้อนมือถือ MEMO DL06 ดียังไง น่าใช้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบพัดลมระบายความร้อนมือถือ MEMO DL06 ที่หลายๆคนเนี่ยได้ลองใช้กันเป็นปีแล้ว ใครที่ใช้แล้วก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองแล้วกำลังมองหาอยู่นะครับดูคลิปนี้พิจารณาประกอบการตัดสินใจได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สาเหตุหลักที่ผมซื้อมานะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเล่นเกมนานเล่นเกมบ่อยเล่นเกมหนักทำให้มันเกิดความร้อนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเอาไปใช้งานด้านนอกเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเกิดความร้อนแล้วเกมมันค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับ frame rate ตกแล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยวิดีโอก็จะกระตุกเหมือนกันนะทั้งที่ถ่ายแบบ Full HD แบบ60 frame rate อะไรประมาณนี้มันก็จะกระตุกด้วยเหมือนกันก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับสำหรับร้านที่ผมไปซื้อมาก็จะแถมที่เป็นตัว ถุงนิ้วให้นะครับจะเรียกว่าถุงมือมันก็ไม่ใช่นะมันเป็นถุงนิ้วนะครับเอาไว้ใส่นิ้วเวลาเล่นเกมจะได้แบบ สัมผัสได้สะดวกขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างปัจจุบัน กล่องมันจะเป็นแบบแนวสไลด์นะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะแน่นหนาหน่อยเดี๋ยวผมลองสไลด์ดูก่อน ครับออกไปแล้วแกะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็ มันจะมีอะไรบ้างด้านในก็จะเป็นพัดลม เนาะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นแบบ ทำความเย็นนะครับที่มันเกิดพวก เหมือนกับ ความเย็นมันจะมีไอ้น้ำมันจะมีแบบพวกน้ำขึ้นมาตรงเนี้ยเห็นเขารีวิวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้มีอะไรในกล่องให้อีก อ๋อ มันจะมีที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จก็จะเป็น Type C ชาร์จไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีแบตก็เป็น Type C นะครับอ่ะ โอเค มาดูกันซึ่งตัวนี้เราก็ต่อกับ power bank แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมใช้ต่อกับ power bank ก่อน นี่ครับก็ เสียบ power bank เลย อันนี้ก็จะเป็นไฟแบบ RGB นะครับเหมือนกับเป็นไฟ RGB มันเย็นขึ้นทันทีเลยครับ มันไวจัง เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ช่วงขณะที่รอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามือถือที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Magic 5 Pro ใช้ CPU เป็น CPU ของ Snapdragon นะครับ 8 Gen 2 นะครับ เป็น CPU Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แล้วก็ RAM 12 เนาะ ก็ Snapdragon ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่า มันจะร้อนไวกว่าทั่วไป แม้ว่าจะพัฒนาชิปกี่รุ่นกี่รุ่นนะครับ มันก็ยังมีความร้อนที่มันค่อนข้างที่จะร้อนมากกว่า CPU ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันแรงด้วยอีกส่วนหนึ่ง ตัว แอปที่ผมใช้ทดสอบนะครับ ผมใช้ที่เป็นตัว CPU Monitor หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น Powerful Monitor ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเปิด ให้เห็นองศาด้านหน้าดีกว่า ไปที่Windows ด้านบนนะครับ แล้วก็แตะเปิดเลย ตอนนี้จะอยู่ที่ 32 องศา เดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนแล้วกัน เข้าเกมเล่นเกมหนักๆให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงเกมหนักๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะช่วยลดได้จริงหรือเปล่า ในส่วนของเกมเนี่ย ผมปรับสุด ปรับแบบสุดๆเลย สูงมาก สูงมาก นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ ตัว frame rate ก็จะเป็นสูงมากนะครับ ก็อยู่ที่ 120 frame rate เดี๋ยวผมเล่นให้มันเกิดความร้อนก่อนแล้วกันนะครับ เล่นไปประมาณเกือบ 10 นาทีนะครับ ความร้อนก็อยู่ประมาณ 50 51 52 ประมาณนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ก็ใส่พัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำให้ใส่เคสด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามันเกิดพวกไอน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่ให้มันเข้าไปในพวก ข้างในนะครับ ข้างในเครื่องได้เนาะ สำหรับความร้อนก็เริ่มไต่ระดับลงมาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะยังเพราะไม่ได้เข้าเกมด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นเกมเสร็จเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นนะครับ ถ้าให้แนะนำจริงๆเนี่ยคือผมว่า ถ้าเล่นเกมหนักๆมากๆ กราฟิกสูงๆมากๆ หรืออะไรต่างๆมากกว่านี้ครับ ก็ ให้เล่นอยู่ในห้องแอร์ ห้องที่มีแบบเปิดพัดลมถ่ายเทได้สะดวกมากกว่านี้นะครับ อันนี้มันก็ช่วยได้ในแบบระดับหนึ่ง สำหรับคนที่แบบว่า เล่นเกมแบบไม่ได้แบบหนักๆมากๆอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ถือว่า ก็ใช้ได้นะครับ มันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีลมอะไรมาเป่าเวลาเราเล่นหนักๆ บางทีเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อฮาร์ดแวร์ด้านในด้วย อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีนั่นแหละ ครับ เมื่อกี้อยู่ประมาณ 50 ก็ลงมาเห็นไหมมันลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลย ผ่านไปประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวต้องลองเข้าเล่นเกมดูอีกทีนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สรุปเลยก็คือว่าตัวนี้มันเหมาะก็ยังดีกว่าที่เราไม่มีอะไรมาช่วยในเรื่องของการให้มันแบบระบายความร้อนออกนะครับสำหรับใครที่เล่นแบบหนักๆร้อนมากๆร้อนจีอยากเล่นต่อเนื่องอะไรต่างๆตรงนี้ครับ ก็ใช้พัดลมตัวนี้ได้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ว่ามันดีไหมเดี๋ยวผมลองแกะออกดูก่อนว่ามันเย็นแค่ไหนด้านหลัง ด้านหลังก็ถือว่า เย็นอยู่พอสมควร สาเหตุที่มันลดช้านะครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราใส่เคสด้วย แต่เพื่อเป็นการป้องกันว่า ไม่ให้มันแบบเหมือนกับความเย็นเนี่ยมันเข้าไปด้านใน แล้วมันทำให้เกิดแบบเหมือนกับความชื้นด้านในตัวเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ ใส่เคสกันไว้จะดีกว่าอีกทีนึง แล้วก็ตัวนี้ ครับ ถือว่าเย็นแบบ ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวก็นอกนั้นก็ลองไปเทสกันดูอีกทีนึงนะครับ หรือถ้าใครใช้แล้วเป็นไงบ้างก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับใครที่กำลังจะซื้อนะครับ